รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอนแก่นนางสาวรัมิตาบุญตา เรื่องของ Learn to Earn ส่งเสริมอาชีพ ศูนย์การศึกษาระดับตำบลกุดขอนแก่นนักศึกษาระดับม.ปลาย เป็นเรื่องของบุ๊กเป็นนักศึกษาระดับม.ปลาย ผู้ถือป้ายสีนางสาว
สวัสดีครับ เรื่องบันดาลใจวันนี้ผมอยู่ในบรรยากาศของงานกีฬาสกรภูเวียงเกม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นี่คืองานการส่งเสริมกีฬาและนันทนาการของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูเวียงที่จัดขึ้นนะฮะ นอกจากกิจกรรมเด่นแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ยังจะมาดูว่านโยบายการบริการทางด้านการศึกษาของสกรภูเวียงในพศหน้านั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้เราจะได้ไปพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูเวียงกันครับ
อันจะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียนสกลระดับตำบล
ชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเขตอำเภอภูเวียง มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬา
สวัสดีครับท่านผอครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมบรรยากาศด้านนอกที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็นกีฬานะฮะเป็นกีฬาที่จัดขึ้นเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ประจำทุกปีเพื่อที่จะให้นักเรียนเราได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม
ครับ
ปีละครั้งหนึ่งค่ะ
อืมเห็นว่ามีหลากหลายประเภทกีฬาเลย
ใช่ค่ะ เป็นทั้งกีฬาพื้นบ้าน กีฬาสากลนะคะ
ครับ
นัก นักเรียนก็ให้ความร่วมมือสนใจดีค่ะ
ครับหลังจากที่เรียนมาตลอดทั้งปีในช่วงปลายปีก็จะมีกิจกรรมนันทนาการกันแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมี มีทุกปีเลยค่ะ
อืม
ก็จะมีทั้งหมด
ครับผม
สิบเอ็ด ตำบลด้วยกัน
อ๋อ
ซึ่งเป็นนักศึกษาสกลเราทุกเพศทุกวัยค่ะตั้งแต่
ครับผม
สิบห้า ปีจนตลอดชีวิตนะคะ
ครับ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ก็มีคนที่เรียกว่าเป็นอ่าคนทุกเพศทุกวัยเลยจริงๆนะครับทั้งวัยรุ่นไปจนถึงวัยผู้ใหญ่นะฮะวัยกลางคนนะครับแต่ว่าไม่มีอุปสรรคในเรื่องของอ่าอายุมาเกี่ยวข้องเลยในการทำกิจกรรมตรงนี้
ไม่มีเลยค่ะ
ครับ
คือเท่าที่เราจัดกิจกรรมทุกกิจกรรมก็จะมี เอ่อ กลุ่มนักศึกษาทุกช่วงวัย
อืม
ซึ่งก็จะเป็นข้อดีที่ ที่นักศึกษาแต่ละวัยเนี่ยได้
ครับ
เอ่อ ได้มาแชร์
ฮะ
ความรู้ประสบการณ์ให้
อืม
ซึ่งกันและกัน ทุกกิจกรรมไม่ใช่เฉพาะกีฬาของเราเท่านั้น
อ๋อ ครับ
นะคะ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอื่นๆ เช่นเกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิทัล เอ ไอ อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะ
ก็เหมือนเป็นการที่จะ เอ่อ เป็นพี่เลี้ยงของนักศึกษาที่อายุ เอ่อ ที่สูง
ครับ
สูงวัยอย่างนี้ค่ะ
คนรุ่นใหม่ก็บอกกล่าวกับคนรุ่นเก่าได้ในเรื่องของเทคโนโลยี ส่วนคนรุ่นเก่าอาจจะแนะนำประสบการณ์การใช้ชีวิตให้กับคนรุ่นใหม่
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
อ๋อ
ใช่เลย
แลกเปลี่ยนกันแบบนี้
แลกเปลี่ยนเรียนรู้
ครับ
ก็เหมือนกับเป็น เอ่อ คนในครอบครัว
อืม
อ่า มี มีลูกคอยแนะนำอะไรอย่างเงี้ย
อาครับ
รุ่นลูกก็ว่าได้ค่ะ
ครับ แต่เป็นครอบครัวใหญ่ในสกร
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับผม ทีนี้กลับมาถึงเรื่องของนโยบายโดยสกรนะครับ ต้องทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมก่อนว่า นี่ก็คือถ้าเกิดเราย้อนกลับไปในอดีตก็คือการศึกษานอกโรงเรียน หรือกศนนั่นเอง
ค่ะ
ปัจจุบันคือสกร
สกรค่ะ
นะครับ การศูนย์การส่งเสริมการเรียนรู้
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้
ครับ
ค่ะ
นะฮะสำหรับในพื้นที่ของอำเภอภูเวียงก็มีศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูเวียง
ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็มีศูนย์ส่งเสริมศูนย์การเรียนรู้
ครับ
ตำบลทั้ง สิบเอ็ด แห่งค่ะ
ของตำบลก็มีอีก
ใช่ค่ะ
ครับผม
เป็นศูนย์การเรียนรู้
ครับ
ในตำบลค่ะ
นโยบายภาพรวมจากระดับกรมส่งเสริมการเรียนรู้เนี่ยนะครับ เป็นยังไงบ้างฮะ ในปีหน้าฮะ
ก็ก็คือเราก็จะเน้นให้ประชาชนทุกช่วงวัยได้
ครับ
เรียนรู้ตลอดชีวิต
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป
อ๋อ
นะคะ เรื่อง เอ ไอ เรื่องการส่งเสริมการอ่าน
ครับ
ก็ทางท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เนี่ยก็จะมีนโยบายนะคะ เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเอา
น่ะ
เอ ไอ เข้ามาในเกี่ยวข้องในเรื่องการจัดการเรียนการสอน แล้วก็ในเรื่องการส่งเสริมการอ่านก็มีหนังสือเล่มโปรดนะคะ
อืม ครับ
Book Sharing
Book Sharing
Book Sharing ที่เป็นหนังสือที่ ผู้นำ ตัวนี้เราก็ส่งเสริมให้คุณครูมีหนังสือที่ตัวเองชอบแล้วก็เอามาแชร์กัน
อ๋อ ฮะ
ภายในอำเภอ เพื่อที่จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ
อืม
ซึ่งกันและกัน
อืม
นะคะ ก็ ก็การศึกษาเกี่ยวกับ การพัฒนาตนเองก็เกี่ยวกับอาชีพ
ครับผม
อาชีพมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตำบลก็จะมีทุกตำบล ทีนี้ ที่เด่นๆของของตอนนี้นะคะ ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ก็จะมีนโยบายเกี่ยวกับการอนุรักษ์ขนมไทย
ครับ ขนมไทย
ขนมไทยที่จะสูญหายไปจากสังคมก็เอากลับมารื้อฟื้นอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ อ่า
ค่ะก็จะ ภูเวียงเราก็นำเสนอขนมสอดไส้
ขนมสอดไส้นี่เป็นขนมเด่นของภูเวียงเหรอฮะ
นะคะค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ขนมเด่น อ่า ก็รสชาติอร่อยเดี๋ยว เราอาจจะมีโอกาสถัดไปอาจจะได้มาลิ้มลองนะคะค่ะ
ครับผม ครับ อืม ขนมสอดไส้นี่เป็นของเชิดหน้าชูตาของที่นี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า นะครับ นั่นเป็นตัวอย่างอาชีพมีอาชีพอื่นๆอีกไหมฮะ
ตัวอย่าง
ที่น่าสนใจ
ก็อาชีพอื่นๆ ถ้าเป็นพื้นฐานที่ส่วนมากก็จะ เป็นระยะสั้นนะคะ
ครับ ครับ
พวกเกี่ยวกับ เอ่อ การ เอ่อ ภูเวียงของเรานี่ติดเขื่อน
ครับ
นะคะ ก็อาจจะมีเกี่ยวกับการแปรรูปปลาปลาปลาวง
อ๋อ ครับ
ปลาส้ม อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ภูเวียงเรา ติดเขื่อนนี่อยู่ สามสี่ ตำบล
ครับ
ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลา
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่งเสริมอาชีพเกี่ยวกับ เอ่อ ไหมพรม
ไหมพรม
เอ่อ เป็นถักเป็นไดโนเสาร์เป็นอเนกประสงค์อะค่ะ
อ่า ครับผมเป็นเมืองไดโนเสาร์ฮะภูเวียง
เอ่อ เป็นเมืองไดโนเสาร์ใช่ค่ะ
ครับผม อืม
ก็จะส่งเสริมอาชีพเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับไดโนเสาร์ การถัก ถักด้ายไหมพรม
ครับ
นะคะ ก็อาจจะทำเป็นกระดาษกล่องกระดาษทิชชู่
ครับ
เป็นกิ๊บเป็นอะไรต่างๆ มีผลิตภัณฑ์
อืม
มากมาย
ที่ทำจากมือ
ที่ที่ทำจากมือแล้วก็เป็นกลุ่มผู้เรียนที่เป็นนักศึกษาที่เกี่ยวกับการพัฒนาตนเองเกี่ยวกับประชาชนทั่วไปค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ อ่า ก็จะเห็นได้ว่าในยุคใหม่ของสกรเนี่ยนะครับ ก็จะเดินตามให้ทัน เอ ไอ เทคโนโลยีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องราวของรักการอ่านนี่ก็ยังส่งเสริมอยู่ และที่สำคัญก็คือว่ามีของดีที่อยู่ในท้องถิ่นก็ไปสนับสนุนส่งเสริม
ใช่ค่ะ
ให้ทำเป็นอาชีพให้ได้
ค่ะ
นะครับ นั่นก็เป็น เอ่อ เรียกว่านโยบายนะฮะ จากระดับกรมเลยนะครับ ลงมา แล้วทางสกรภูเวียงก็ขานรับนโยบายตรงนี้ใช่ไหมครับ ครับผม เราจะได้เห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงในปีหน้าไหมฮะ สำหรับสกรระดับอำเภอภูเวียงฮะ
ก็คงจะ ให้นักศึกษาได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนยิ่งขึ้น
ครับ อืม ครับ
นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ต้นต้นปลายต้น ภาคเรียนนะคะอาจจะยังกิจกรรมอาจจะยังไม่
ครับ
ไม่เท่าไหร่
ครับ
หลังปีใหม่เนี่ยค่ะก็จะมีกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การ
ครับ อ๋อ
การ ได้ร่วมกิจกรรมของนักเรียนมากขึ้นเกี่ยวกับการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน
ครับ
การจัดอาชีพ
อือฮึ
การส่งเสริมการอ่านนะคะรวมถึง
ครับ
ปีหน้าก็อาจจะมีการรณรงค์การเลือกตั้งนะคะ
อ๋อ การเลือกตั้งด้วย
ให้กับผู้เรียนในได้
ครับ
ซึ่งผู้เรียนของเราเนี่ย อายุก็เริ่มตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะส่วนมากก็อยู่ในวัยใช้สิทธิ์เลือกตั้งเราก็จะให้ความสำคัญในเรื่องประชาธิปไตยค่ะ
ครับผม อืม อืม ครับ
ค่ะ
ภาคีเครือข่ายที่ เรานำมานะครับ บูรณาการการทำงานร่วมกันเนี่ย ให้ความรู้กับผู้เรียนเนี่ย มี มีใครที่ไหนยังไงบ้างฮะ
ก็จะเป็นถ้าถ้าอยู่ในตำบลนะคะก็จะเป็น ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะซึ่งซึ่งมีแหล่งเรียนรู้ที่อยู่ในตำบล อบต.
อืม
ต่างๆทั้ง สิบเอ็ด แห่ง
ครับ
สาธารณสุขนะคะที่จะให้ความร่วมมือ ในในเรื่องการ ให้ความรู้เรื่องสุขภาพอนามัยในการตรวจสุขภาพของนักเรียน
ครับ อืม
นะคะแล้วก็จะ เครือข่าย ภายในอำเภอนะคะหัวหน้าส่วนราชการต่างๆท่านในอำเภอ ท่านให้ความอนุเคราะห์สนับสนุนแล้วก็โรงเรียนใกล้เคียงของ
ครับ อืม
สกลของเราค่ะ
ครับ เป็นภาคีเครือข่ายที่เหนียวแน่น
ค่ะ
นะฮะ
แต่วันนี้ก็โครงการกีฬาท่านก็อนุเคราะห์สนับสนุนนะคะ
ครับ อ๋อ
อย่างดีเยี่ยมค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นะฮะ เราก็จะได้เห็นภาพที่นักศึกษาเข้าไปมีส่วนร่วมกับกิจกรรมต่างๆมากขึ้นนะครับ เข้าไปช่วยจัดงานเข้าไปเป็นแม่งานในนั้นด้วย นอกจากสิ่งที่เราจะได้เห็นในปีต่อไปแล้วนะครับ สิ่งที่จะช่วยพัฒนาท้องถิ่นได้อย่างยั่งยืน ท่านผอ.มองว่ามีสิ่งไหนที่เราเป็นจุดเด่นฮะ
ก็คงจะส่งเสริมอาชีพ การมีงานทำ การสร้างรายได้ให้กับนักศึกษาควบคู่ไปกับการจัดการเรียนการสอน
ครับ ครับ
นะคะ ทั้งตามนโยบายทั้ง สาม อย่างที่สกลเราดำเนินการจัดอยู่แล้ว
อืม
นะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงการเข้ามาเรียนของของนักศึกษาสกลเราเนี่ย ก็จะมีข้อจำกัด
ครับ
ในในเรื่องการเข้ามาเรียนคือต้องทำงานไปด้วย
อาครับ
นะคะ เราก็อยากที่จะทั้งเรียนให้นักศึกษาของเราทั้งเรียนทั้งสร้างรายได้ควบคู่ไปกับการเรียนการสอน ก็จัดอาชีพให้กับผู้เรียน มีการไลฟ์สด
ครับ
ขายขายของของดีที่มีอยู่ในชุมชนนะคะของของตัวเอง
อ๋อ เราเข้าไปสนับสนุนให้เหรอครับ?
ใช่ค่ะ
อืม
ทั้งสนับสนุนในเรื่องอาชีพทั้งสอนในเรื่องของการสร้างรายได้ การการไลฟ์สดการผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ
จากที่ไม่เป็นเลย
จากที่ไม่เป็นซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่นะคะตอนนี้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับทุกคน
ครับ
ทุกคนสามารถหาความรู้ได้
ครับ ครับ
อาจจะทั้งให้ความรู้ทั้งแชร์ความรู้จากนักศึกษา
อืม
ด้วย ค่ะ
ครับผม
อาจจะไม่ใช่คือ two way
อา ครับ
ทั้งสองคนก็ช่วยกันในการที่จะให้แชร์แชร์ความรู้ของกันและกัน
ครับ ให้ไปถึงเป้าหมายในการจำหน่ายสินค้าได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วผมก็ทราบมาว่า เริ่มทำแบบนั้นแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วด้วย
ได้ใช่ค่ะ
นะครับ อย่างเช่น
กิจกรรมแต่ละครั้ง
ครับ การแปรรูปปลาเนี่ย เป็นต้นครับ
ใช่ค่ะ ก็จะมีอาชีพหลากหลายอาชีพนะ <laughs> ที่ยกตัวอย่างให้เออค่ะ
ครับๆ ๆครับผม การ การจำหน่ายออนไลน์เข้ามามีบทบาทมากนะครับ
ก็การทำ packing ให้ให้ผลิตภัณฑ์เรามีมูลค่าที่สูงขึ้นเพื่อที่จะรู้จักในหลายๆช่องทางนะคะทั้งใน
อ๋อ ครับ
TikTok ทั้งในไลฟ์สดนะคะของเรา
ครับ ครับ
ซึ่งก็มีตัวอย่าง
ครับ
มีห้อง
ครับ
ไลฟ์สดของเราเพื่อที่จะขายสินค้าค่ะ
ครับ อย่างผู้ที่เป็นผู้สูงวัยแบบเนี้ย เจอกับเทคโนโลยีแบบนี้มีปัญหาบ้างไหมครั
ก็จะมีปัญหาอยู่บ้างนะคะในในในช่วงแรกๆอาจจะใช่ค่ะ
บ? เป็นปกติ ครับ
อาจจะอีเมลไม่มี
ครับ
อะไรไม่มีคือก็จะครูของเราก็จะ
ครับ อืม
สอนให้แล้วก็จะค่อยๆเป็นแล้วก็อีกอีกส่วนหนึ่งที่ที่พูดในเบื้องต้นนะคะนักศึกษาวัยรุ่นเขาเก่งเทคโนโลยีอาจจะมาช่วย
ครับ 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 อ๋อ
ในการสอนซึ่งก็ประสบความสำเร็จ
ครับ อื
นะคะ
ม
ก็สนุกสนานทั้งทั้ง นักเรียนที่
ผู้สอนและผู้เรียน <chuckles> ครับผม
อ่าใช่ค่ะใช่ ใช่
ก็กลายเป็นว่าบรรยากาศคือมีความสนุกสนานนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นจะต้องรู้ก็ได้ ไม่ คง คงไม่มีแบบนั้นนะครับ
ก็ค่อยๆเรียนรู้ไป
อืม ครับ
นะคะถ้าเราไปเร่งรัดอะไรบางทีอาจจะรู้สึก
อืม
เครียดหน่อยแต่ว่าก็ค่อยๆเป็นครั้งนี้ไม่ได้ก็เอาทีละเล็กทีละน้อยซึ่ง
อา ครับ อืม
ซึ่งก็ประสบความสำเร็จในส่วนของ นักเรียนที่อายุ
ครับ
ที่เยอะเยอะๆสักหน่อยหนึ่งเขาก็อาจจะ
ครับ
อาจจะค่อยเรียนรู้
อาจจะ อาจจะช้านิดหนึ่ง
<laughs> อาจจะช้านิดนึงแต่ก็มีความตั้งใจนะคะวัยนี้เขาจะมีความมุ่งมั่นและตั้งใจ
ครับผม อา
แล้วก็ เพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จให้ได้
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็จะเป็นจุดเด่นของของนักเรียนของเรา
ครับ
ในผู้สูงวัยตรงนี้ค่ะ
อา แล้วการแบ่งเวลาการเรียนกับกิจกรรมนอกห้องเรียน ตรงนี้สัดส่วนเป็นยังไงครับ?
เอ่อส่วนมากเนี่ยเราจะเน้นการเรียนรู้ด้วยตัวเอง
อืม ครับ
เหมือนกับครูเป็นโคชชิ่งเพื่อที่จะไปแนะนำให้
อืม
นักเรียน นะคะส่วนมากนักเรียนของเราเนี่ย ก็จะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยสัดส่วนในการเรียน
ครับ
การทำกิจกรรมก็อาจจะ ห้าสิบห้าสิบ
อา ครับ
ประมาณนี้
อืม
คือส่วนใหญ่ ก็เหมือนกับ กับเราเป็นโค้ชเราเป็นคนแนะนำช่องทางต่างๆให้เขา
ครับ อืม
นะคะซึ่งซึ่ง
ครับ
นักเรียนที่เขา เขาทำงานไปด้วยนี่ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ผลสำเร็จจาก สกร. ระดับอำเภอภูเวียงเนี่ย วัด วัดได้จากอะไรบ้างครับ การมีงานทำ
การมีงานทำการมีรายได้
อืม
ของผู้เรียนแต่ก่อนนี้อาจจะ
ครับ
การสอนในเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิตอล
ครับ
การไลฟ์สด การทำเว็บเพจเนี่ย
อืม
คือ เขาอาจจะไม่ได้สนใจในเรื่องวิชาการมากนะคะสนใจในเรื่องของ
ครับ
การมีงานทำการ
วิชาชีพ
วิชาชีพ
ครับ
มากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม แล้วก็เป็นจำนวนตัวเลขที่น่าพอใจไหมครับ สำหรับ อ่า ย้อนหลังไป ห้า ปี สิบ ปีที่ผ่านมาครับ
ก็น่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปที่ประสบ้ความสำเร็จ
โอ ครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้ ช่วงนี้ เริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วสองปีที่แล้วนักเรียนที่ออกจากในระบบเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ อืม
ที่จะไหลเข้ามาสู่สกลมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เขาเขาอาจจะไม่อยากอยู่ในใน
อืม
โรงเรียนในห้องเรียนมาก
ครับ
นะคะปล่อยให้เขาได้มีความรู้มีความคิดที่อิสระได้ทำในสิ่งที่เขาชอบ
อืม ครับผม
เราก็จะส่งเสริมในในสิ่งพวกนี้
ครับ
ค่ะก็ทำให้เขาได้สนใจแล้วก็มีงานทำมีเงิน
อา มีความยืดหยุ่นตรงนี้
นะ ได้มีความยืดหยุ่นมาก
ให้ใช่ไหมครับ ครับ
ยิ่งขึ้นนะคะ
ท่านผอ. มองว่า การเรียนแบบสกรแบบเราเนี่ยเหมาะกับใครบ้างครับ
เหมาะกับ ทุกเพศทุกวัย
ครับ
นะคะที่ที่สนใจนะคะ
ครับ
ที่สนใจเกี่ยวกับทั้งอาชีพ
ครับ
ทั้งการศึกษาเพื่อ เพื่อเพิ่มคุณวุฒิก็คือก็เรียนเหมือนได้วุฒิการศึกษา
อ๋อ ครับผม
เกี่ยวกับการพัฒนาทักษะ ชีวิตเนี่ยก็คือเกี่ยวกับอาชีพ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือการศึกษาตลอดชีวิตเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ การส่งเสริมการอ่าน
อืม
การให้ความรู้การได้มี ห้องสมุดไว้ศึกษาหาความรู้ค่ะ
ครับผม อืม ครับผม ในช่วงท้ายนี้อยากจะให้ท่านผู้อำนวยการนะครับ ได้ทิ้งท้ายถึงท่านผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับ ถึงเรื่องของความมั่นใจครับในการที่จะเข้ามารับบริการวิชาการและก็กิจกรรมจากสกรเชิญเลยครับ
ค่ะสกสกรภูเวียงนะคะก็มีความตั้งใจที่จะ ให้ความรู้กับ นักศึกษาทุกเวททุกวัยนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่สกรภูเวียงหรือว่าที่ประชาชนทั่วไปสามารถที่จะมา รับบริการนะคะไม่ว่าจะเป็นการศึกษา เพื่อเพิ่มคุณวุฒิตามระดับนะคะการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเองการศึกษาเพื่อ พัฒนาทักษะชีวิตนะคะเราพร้อมที่จะ ส่งเสริมนะคะนักศึกษาทุกคนให้มีคุณวุฒิมีอาชีพมีงานทำมีรายได้ที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอย้ำตรงนี้ว่านะครับเราสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตไม่ว่าจะช่วงอายุใดก็ตามนะครับ ที่นี่สกรนะครับ โดยเฉพาะที่เราได้มาพูดคุยกันตรงนี้นะครับ ก็คือศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูเวียงนะฮะก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับนะฮะใครที่อยากจะมาเพิ่มเติมความรู้ในด้านของวิชาการอยากมาเพิ่มวุฒิการศึกษาของตัวเอง หรือแม้แต่การอยากจะมีอาชีพนะครับ ก็สามารถเข้ามาเรียนที่นี่ได้เลยนะครับ นี่คือเรื่องบันดาลใจที่เราอยากจะเล่าสู่รายการของเราในวันนี้นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการดรหทัยการสร้อยงามนะครับ หมดเวลาของเรื่องบันดาลใจวันนี้แล้วนะครับเราสองคนพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน
ขอบพระคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ความรู้ได้เพื่อนใหม่แล้วก็
มาเลยครับชายสี่หญิงสี่ครับชนิดกีฬาต่อไปครับ
มีความรู้
ก่อนที่เราจะ
หลายๆเรื่องค่ะเกี่ยวกับเรื่องของ
ไปทำการแข่งขันกีฬาสากลครับ
การใช้อินเทอร์เน็ตโทรศัพท์มือถือแล้วก็กีฬาค่ะกีฬาพื้นบ้านแล้วก็มีวอลเลย์ค่ะ
พร้อมหรือยังครับสีชมพู คุณครูอัตชัยกำลังวางแผนอยู่
ที่ที่จะได้ลงแข่งนะคะ
สีแสดคุณครูนชชี
ก็ดีค่ะเพื่อสุขภาพของตัวเองด้วยค่ะ
นี่สั่งงานอยู่ครับลงศักดิ์ครับพี่หมาของเราครับเตรียมพร้อมอยู่ครูตายครับ
ได้อาชีพด้วยแล้วก็ คุณครูจะมีอาชีพ ออกไปสอนข้างนอกด้วยค่ะอย่างเช่นการทำขนมไทยอะไรอย่างนี้ค่ะ
บอกว่าสู้ตายครับสีม่วงวันนี้ อ่าเรียนเชิญเลยนะครับ อ่าเพื่อจะได้ไม่ร้อนแดดมากนะครับ
จะมีหลายๆทางให้เราเลือกนะเช่นตอนนี้ก็จะทำมะขามแช่อิ่มแล้วก็
กองเชียร์ขยับมาเชียร์ด้าน ขอบใกล้ๆขอบสนามได้นะคุยครับช่วงช่วงที่รอขอหนึ่งเพลงได้ไหมครับ
กล้วยฉาบ กล้วยฉาบสมุนไพรค่ะ ที่เราทำอยู่ที่
หนึ่งเพลงครับ
กลุ่มของเรากศน
เพิ่มบรรยากาศครับ
สกลตำบลดินดำนะคะ
มาเลยครับ
หนูมาแข่งกีฬาวอลเลย์บอลค่ะแล้วก็
คุณเอ๊ลำเอียงเหรอครับ
อ่ามีวิ่งผลัดสามขาค่ะมีความสุขแล้วก็มีความรู้ค่ะ
สีม่วงครับอยู่กับกลุ่มขอนแก่นจะเป็นยังไงคุณครูบิ๊กก็งงอยู่ ผม
ครับ
แล้วก็จะมีเพื่อนรอบข้างคอยบอกคอยคอยสอนกันด้วยค่ะฝึกปลาแห้งค่ะ
ก็งงครับ เราใช้เอไอเนี่ยพอครูเริ่มเป่าปีด
ปลาแห้ง
ค่ะ
ครับผมเป็นปลาประเภทไหนยังไง
มัดขา ข้างหนึ่งใส่กัน
เป็นส่วนมากเป็นปลาสร้อยค่ะ
ให้มัดเองนะครับมัดเองนะ
มาทำเป็นปลาแห้ง มาตากแห้งค่ะ
พอเอาออกไปให้คนอื่นกินแล้วเขาว่ายังไงบ้าง
พอมัดเสร็จปั๊บเอาคุยครับถ้าเชือกหลุดฟาวสุดท้ายคนที่อยู่
เขาก็บอกว่า อร่อยค่ะครูสอนขายออนไลน์ค่ะหนูก็เลย
ยอดขายเป็นไง
ฝั่งนี้
ลองขายออนไลน์ดูค่ะ
สมมติหมุนมาครับหมุนมา
ขายดีไหม
ดีค่ะ
สมมติคนสุดท้ายแล้วผู้สุดท้ายนะครับคนสุดท้ายให้วางแผนดีๆ
ก็ รายได้ก็ดีอยู่ค่ะ ครูสอนออนไลน์ช่วงหนึ่งก็ไปลองไปทำตามด้วยแล้วก็ดูครูแล้วก็
คนนี้เป็นคน ถือโค้กแล้วก็เปิดโค้กให้เพื่อนกิน อ่าไม่ใช่คนนี้ยกกินนะครับคนนี้ต้องป้อนนะครับ
เวลาครูไลฟ์สดหนูก็ดูครูทำยังไงบ้างหนูก็เรียนรู้กับครูค่ะ
วางแผนกันเอาช่วยไหมนะครับคุยช่วยได้ไหม